ส่วนวันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง จัดกระบวนการ โดยในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีผลการเรียนรู้ดังนี้นะคะก็คือ หนึ่งคือตั้งประเด็นหรือคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและสังคมโลกนะคะ ในผลการเรียนรู้ข้อที่สอง ตั้งสมมติฐานและให้เหตุผลที่สนับสนุนหรือโต้แย้งประเด็นความรู้โดยใช้ความรู้จากสาขาวิชาต่างๆและมีทฤษฎีรองรับ นะคะในส่วนของ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็จะมีผลการเรียนรู้อยู่สองข้อนะคะ โดยในส่วนของ งานที่เราจะทำในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะก็คือ งานแรกเนี่ยนะคะก็ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้ ดูคลิปวิดีโอ
เราดื่มน้ำเราเปิดขวดปุ๊บเราก็จะเอาหลอดเสียบใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราดื่มน้ำอัดลมก็เหมือนกันหรือกาแฟก็เหมือนกันฮะ
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลตัวเลขที่น่าตกใจฮะการใช้หลอดของคนเนี่ยต่อวันต่อคนและหลายๆคนทั่วโลกเป็นปริมาณมหาศาลนี่จะเป็นขยะของโลกในอนาคตนะครับตอนนี้กำลังรณรงค์เพื่อลดการใช้หลอดกันอยู่ติดตามจากรายงานครับ
ตามข้อมูลทางสถิติพบว่าในแต่ละวันมีชาวอเมริกันโยนหลอดพลาสติกทิ้งมากถึง ห้าร้อย ล้านหลอด ซึ่งพอที่จะบรรจุในรถโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัน นั่นหมายถึงเฉลี่ยการใช้หลอดพลาสติกของชาวอเมริกันตลอดชีวิตอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน หลอดต่อคน ซึ่งเป็นเพียงการคาดประมาณในระดับต่ำเท่านั้น ข้อมูลจาก Litterati แอปพลิเคชันค้นหาและระบุเส้นทางของขยะเปิดเผยว่าหลอดพลาสติกถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ หก ชนิดขยะที่พบมากที่สุดในโลก และติดอันดับหนึ่งในสิบเศษขยะทางทะเล ตามรายงานของกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม Ocean Conservancy ในแต่ละปีมีพลาสติกปริมาณกว่า แปด ล้านตันถูกทิ้งลงมหาสมุทร โดยหลอดพลาสติกไม่สามารถรีไซเคิลได้ เนื่องจากมีขนาดเล็กเกินไป และสามารถผลิตได้จากพลาสติกชนิดต่างๆ นำไปสู่ปัญหาขยะพลาสติก ปัญหาหลอดพลาสติกกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มนักเคลื่อนไหวที่ต้องการลดการใช้หลอดพลาสติก อย่างนายไมโลเครส ที่ริเริ่มโครงการ Be Straw Free เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เพราะสังเกตว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาสั่งเครื่องดื่มที่ร้านอาหาร ก็จะมีหลอดพลาสติกในเครื่องดื่มมาด้วย ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องใช้หลอดพลาสติก และคนส่วนใหญ่ก็ใช้หลอดพลาสติกเพียงไม่กี่นาทีก่อนโยนทิ้ง ทำให้ทรัพยากรสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ ขณะที่เมื่อปี สองพันสิบห้า คลิปวิดีโอสุดสะเทือนใจ ขณะกลุ่มนักวิจัยกำลังช่วยเหลือเต่าทะเลตัวหนึ่ง หลังหลอดพลาสติกได้เข้าไปติดคารูจมูก ถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงปัญหาการใช้หลอดพลาสติกแล้วทิ้ง ที่ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ความมักง่ายนี้ยังทำให้บรรดาสัตว์โลกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว กลับต้องมาทรมานจากน้ำมือมนุษย์อีกด้วย ด้านผู้ริเริ่มโครงการ Strawless Ocean นายแอนเดรียน เกรนเนอร์ ได้เปิดตัวโครงการชื่อว่า Stop Sucking เพื่อลดการใช้หลอดพลาสติก และสร้างความตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้หลอดพลาสติก ซึ่งภายหลังเปิดตัวแคมเปญได้ไม่นาน พบว่าแคมเปญดังกล่าว ช่วยชาวซีแอตเทิลในสหรัฐ ลดการใช้หลอดพลาสติกได้มากถึง สองจุดสาม ล้านหลอดภายในระยะเวลา สาม เดือน และช่วยให้บรรดาธุรกิจและร้านอาหาร เปลี่ยนไปใช้หลอดที่ทำจากกระดาษ ที่มีคุณสมบัติย่อยสลายได้ ขณะที่ปลายปีนี้ซีแอตเทิลยังเตรียมกำหนดห้ามใช้หลอดและภาชนะพลาสติกอย่างเป็นทางการอีกด้วย ความมุ่งมั่นในการรณรงค์ต่อต้านการใช้พลาสติก ได้จุดกระแสตื่นตัวในอังกฤษด้วยเช่นกัน โดยรัฐบาลตั้งเป้ากำจัดขยะพลาสติกทุกชนิดทั้งหมดภายในปี สองพันสี่สิบสอง ขณะที่เมื่อปีที่ผ่านมาร้านผับชื่อดังอย่าง Wetherspoons ของอังกฤษประกาศว่าจะใช้หลอดกระดาษแทนการใช้หลอดพลาสติกในร้านทั้งหมดกว่า เก้าร้อย ร้าน ซึ่งหลังจากที่มีการแถลงข่าว บาร์ ผับ และร้านอาหารหลายแห่งทั่วประเทศ ได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยนายจอห์นฮัดสัน ซี อี โอ ของ Wetherspoons กล่าวว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าว จะช่วยประหยัดหลอดพลาสติกได้ถึง เจ็ดสิบ ล้านหลอดต่อปี ขณะที่นางแจ็คกี้นูเนส ผู้ก่อตั้งโครงการ The Last Plastic Straw กล่าวว่าการเสนอทางเลือก หรือกำหนดให้การใช้หลอดพลาสติก ขึ้นอยู่กับความต้องการของบุคคล แทนการห้ามใช้หลอดพลาสติกโดยสิ้นเชิง เป็นจุดมุ่งหมายของโครงการ เพราะไม่ต้องการทำให้คนรู้สึกไม่ดีที่มีความต้องการใช้หลอดพลาสติก หรือต้องการใช้หลอดพลาสติกดื่มเครื่องดื่มของพวกเขา อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้คนอีกกลุ่มที่ใช้หลอดพลาสติกในการดื่มเครื่องดื่ม เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องดื่มที่มีน้ำตาล หรือมีฤทธิ์เป็นกรด เข้าไปทำลายฟัน รวมถึงผู้ที่นำหลอดพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ ทำให้นักเคลื่อนไหวบางกลุ่มกล่าวว่า เขาไม่เห็นด้วยกับการห้ามใช้หลอดพลาสติกโดยสิ้นเชิง แต่การสนับสนุนให้ผู้คนหลีกเลี่ยงการใช้หลอดพลาสติก อาจมีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะการบังคับให้คนทำสิ่งต่างๆ อาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพที่สุด นิชา ปวงวัฒนวานิช ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือ ในงานที่หนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ แต่ละคน ฝึกการตั้งคำถามนะคะ คนละห้าคำถาม แล้วก็ตั้งสมมติฐานหนึ่งข้อนะคะ จากนั้นก็หาคำตอบ แล้วก็เสนอวิธีในการแก้ปัญหาตามวิธีการของนักเรียนนะคะ โดยโพสต์คำตอบลงใน Google Classroom เพราะฉะนั้นก่อนที่นักเรียนจะได้จะเริ่มทำงานนะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ เรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการตั้งคำถามก่อนนะคะ เทคนิคในการตั้งคำถามเนี่ยก็จะสรุปคร่าวๆอย่างนี้นะคะก็คือในเรื่องของระดับการตั้งคำถามเนี่ย ก็จะมีคำถามระดับพื้นฐานคำถามให้สังเกตอาจจะเป็นคำถามที่ทบทวนความจำคำถามที่ให้บอกความหมายหรือคำจำกัดความหรือคำถามที่ บ่งชี้หรือระบุนะคะอาจจะแบบระบุเป็นจำนวนหรือร้อยละอะไรเงี้ยที่เป็นคำถามที่เป็นระดับพื้นฐานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการฝึกการตั้งคำถามแบบระดับสูง การตั้งคำถามระดับสูงเนี่ยจะเป็น คำถามที่จะให้อธิบายนะคะคำถามที่จะให้เปรียบเทียบ คำถามให้วิเคราะห์ คำถามอาจจะให้ยกตัวอย่างหรือให้สรุป คำถามที่ให้ เป็นประเมินเพื่อเลือกทางเลือกนะคะหรือคำถามที่จะให้ประยุกต์ หรืออาจจะเป็นคำถามที่จะสร้างเป็นสิ่งคิดค้นหรือสิ่งใหม่ๆหรือเป็นผลิตผลใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการสรุปคร่าวๆของระดับของการตั้งคำถามนะคะ ซึ่งในสไลด์ที่ครูโพสต์เอาไว้ใน Google Classroom นะคะในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นักเรียนสามารถไปเปิดดูเพิ่มเติมในรายละเอียดนะคะ ซึ่งครูจะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ในสไลด์นะคะนักเรียนก็จะคลิกไป อ่านวิธีการเทคนิคของการตั้งคำถามอย่างละเอียดนะคะจากในสื่อการสอนที่ครูได้แนบไว้ใน Google Classroom แนะนำให้นักเรียนได้ศึกษาเทคนิคการตั้งคำถามอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านทาง Google Classroom นะคะ ตามตัวอย่างตรงนี้ นะคะ เมื่อนักเรียนตั้งคำถามฝึกการตั้งคำถามได้เรียบร้อยก็ให้นักเรียนมา ศึกษาในเรื่องของการตั้งสมมติฐานนะคะ การตั้งสมมติฐานเนี่ยนะคะหมายถึงว่าเป็นการกำหนดข้อความที่คาดคะเนคำตอบของปัญหาเอาไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นการคาดคะเนคำตอบที่เราคาดคะเนคำตอบเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะต้องมาหาคำตอบว่า คำตอบที่เราคาดคะเนเอาไว้ล่วงหน้านั้นนะคะ ผลคำตอบออกมาเป็นยังไงเรียนอาจจะต้อง ศึกษาแล้วก็อาจจะต้องทำการพิสูจน์ค้นคว้านะคะเพื่อให้ได้ความจริงในการค้นคว้าด้วยนะคะ ก็การตั้งสมมติฐานนะคะนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมใน Google Classroom ในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะซึ่งครูจะมีรายละเอียดให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมในตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยก็จะมี เรียนก็ศึกษานะคะนักเรียนก็ลองศึกษาเรียนรู้ลองฝึกการตั้งสมมติฐานต่างๆนะคะตามนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วย ในการฝึกการตั้งคำถามนะคะ คนละห้าคำถามเนี่ย นักเรียนอาจจะดูคลิปวิดีโอแล้วอาจจะมีคำถามที่มากกว่าห้าคำถามก็ได้นะคะ แต่ขอย้ำนักเรียนว่าอยากให้นักเรียนได้ฝึกการตั้งคำถามทั้งที่เป็นคำถามระดับพื้นฐานและเป็นคำถามระดับสูง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของงานที่หนึ่งนะคะ